ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่ขอรบครับกับผมนายวีรศักดิ์จันทร์ธรรมผู้ยิบบ้านคุ้มคำหมู่ที่ยี่สองขอพบปะน้ำเรียนไปถึงบอดโจนะครับทีมงานสตาหน่อยเี็ดบานแพ่งทุกท่านนะครับต้องการขอให้ทีมงานที่ผมนะครับซึ่งผมเองซึ่งเป็นผู้ยิบบ้านนะครับ ตามที่เหตุการณ์หมนที่แปดคุมพาพันที่ผ่านมานะครับสร้างความบสบายใจให้แกทีมงานหมอรัมทีมงานเอฟซี FC ทั้งหลายนะครับสี่เหตุเป็นกระแสดังนั้นนะครับผมในฐนานะที่เป็นผู้ได้กล่าวนะครับโดยบุมีเกียรติหน้าที่สิมีให้ได้รับความเสียหายหมอลำนะครับโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมรักและเข้าหลบ ทีมงานหมอลำสาวหน่อยเพียดบานแพงยางหญิงนะครับที่เมื่อปีที่แล้วเข้าก็ได้ว่าจางมากถึงปีนี้ก็เที่ยว,วเท่าก็ยังตามยังหลักและเข้ารบอยู่นะครับถึงปีนี้ผม้รงกาเขอพ่ายังสูงนะครับที่ผมได้กล่าวหากว่าลวงเกินสิ่งใดที่มันโบเหมาะสมกับหมอลำนะครับในตอนเสาร์ของวันที่8 วันที่เก่านะครับพอหลุมสางของวันที่เก่านะครับเวลาตามนั่นนะครับก็ต้องกราบขอภัยด้วยจริงใจนะครับผมบูมีคิดอย่างอื่นนอกจากคําว่าขอโทษบอดโจขอโทษทีมงานนะครับให้ได้รับทราบแล้วก็เข้าใจในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวความสนุกสนานนะครับจังเด็กพี่น้องเนี่ยรักแล้วเข้ารบแล้วก็กำลังมวนมวนจากทีมงาน หมอล่ำผมก็บได้ว่าเหรียนโบมวนหมอล่ำเรียนมวนกับพ่อหมอล่ำเรียญมวนนะครับทีมงานเลยเลยมีการเหตุเกิดจังสันนะครับต่อกับเขาพ่ยังสูงหรือคุ้มจริงใจนะรักและเข้ารพแล้วก็ขอไพ่แกบอดโจอ,อีกครั้งครับขอบคุณครับ